หนัง กดแบบนี้
ไอ้
โอ้แข็งโคตร
ดังตัก เอ็นหัวลงมากับมันเลยขยับ เอ้ยไอ้จานเจียวมัน กินเบิดตูแทนมึง เพราะมันขยับลงไป
โอ้โอ้โอ้ สวายมาแล้วหนึ่งแต้ม
อย่าดึงทีละปล่อยทีละ เอาออกไปฝุ่นไงคนเห็น เอาอย่างใส่เอาอย่างใส่
โอ้กอดไม่ลงโอ้ขยะหลายพูดเนาะเครื่องเบี้ยเครื่องหยัง เดี๋ยวหาถุงมาเก็บให้เขา
นี่มือกล่อง
สวัสดีครับน้านานะครับ วันนี้มาลองหัวเชื้อนะครับ ที่แม่น้ำมูลนะครับนี่จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม หัวเชื้อลุงเจียวนะครับ กับสวายแม่น้ำมูลนะครับ ไซโลนะครับโลกว่า
กลัวกับสุดยอดแล้ว
นี่ครับตะกร้อวิ่ง ตะกร้อวิ่งนะครับผมชิ่งประมาณ 20 เซนนะครับ ลองดูครับ มีตัวเป็นโดน